ถัดไปใน วันเดียวกันก็มีการพูดถึงเรื่องของการที่จะทำยังไงไม่ให้มีบุคคลที่ต้องคำพิพากษาว่าทุจริตหรือประพฤติมิชอบเนี่ยเข้ามามีส่วนในการเมือง นะครับสองอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญ นะครับต่อเนื่องจากเรื่องนั้นเนี่ยท่านประธานก็บอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์คณะกรรมการเห็นด้วยว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่จะมีการเชิญองค์กร ที่รับผิดชอบทางด้านการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบมา รับฟังความคิดเห็นนะครับก็พูดถึงกันเหมือนกันว่า คณะกรรมการจะไปพบกับเขาดีไหมแต่แน่นอนเรามียี่สิบเอ็ดคนแล้วก็งานก็ค่อนข้างเยอะที่ท่านประธานบอกแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวันมันไม่มากเลยนะครับก็เลยท่านประธานก็เลยได้โทรไปเรียนเชิญคณะกรรมการต่างๆที่ว่านี้แล้วก็ ทุกกรรมการที่ได้รับทุกองค์กรที่ได้รับการติดต่อจากท่านประธานก็แสดงความยินดีนะครับในวันที่สิบสามพฤศจิกา สัปดาห์หน้าเนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นองค์กรองค์กรแรกที่จะมาพบกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในวันที่สิบสี่จะเป็นปปช.นะครับคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในวันที่สิบห้าคือกกต.นะครับคณะกรรมการ
สิบสามสตง สิบสี่ ปปช สิบห้า กกต
การเลือกตั้ง นะครับส่วนอีกสองกรรมการก็คือ คณะกรรมการสิบนะครับแล้วก็ผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะครับในส่วนของผู้ตรวจผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นรับว่าจะมาแน่เพียงแต่ขอหารือกับสมาชิกว่าวันไหนจะสะดวกนะครับก็เหลือทาง ปฏิรูปสองขับเคลื่อน เศรษฐกิจและสังคม นะครับของของไทยเรื่องนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการหารือกันอยู่นะครับก็ไม่ทราบว่าวันนี้ ต่อไปถึงประมาณหกโมงซึ่งมักเป็นเวลาที่คณะกรรมการเลิกประชุมเนี่ยจะไปได้แค่ไหนนะครับในพรุ่งนี้แน่นอนก็เหลือ วงเล็บแปด เก้า สิบนะครับซึ่งถ้าเสร็จเรียบร้อยก็หมายความว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทางคณะกรรมการได้คุยกันในเรื่องกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็แน่นอนมีกรอบอื่นอีกที่สำคัญแต่ว่ากรอบตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราชสองห้าห้าเจ็ดนั้นก็จะครบถ้วนแล้ว กลไกต่างๆประเด็นสำคัญต่างๆที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะกรรมการพิจารณาก็จะได้คุยกันครบถ้วนครับ